เด
วันนี้แน่พอดีแซ่บ
้ บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินไป
ซาดเลย
ธรรมชาติป้าดดอกบักใหญ่เลย
ขาแดงๆนะ
อืม
ว้าวดอกน้อยดิ สวย เห็นไหม
ถึงขมจ้า นี่
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้าวันที่สิบหกพฤษภา
มือหันตัวนี่
มือ
มือหวยตัวมือนี่
มือสันวันดี
ผู้ใดเสี่ยงโชคก็ขอให้มันมานเด้อ
<laughs> นี่ท่าน
บอกเคสติ๊กก็ขอให้มันมานพากันมาเลาะเก็บเห็ดเพิ่นว่าเห็ดออกจ้ะ
นี่
นี่เข้ามาแล้วก็เจอแล้วหนึ่งดอก
มันว่าเฮ็ดออก ก็มาเบิ่ง มาสำรวจ เฮ็ด
เฮ็ดหยังนำบ่เคน
เฮ็ดเพิ่งข้าวบ่
ก็เด้อ
อันนี้
เออแม่นอีหลีเห็ดเพิ่งเข้าเห็ดเพิ่งเข้าน้อย
เพิ่งข้าวเฮ็ดข้าวน้อยอีก
มันมีหลายน้อยหลายใหญ่เด้
มันมีหลายพึ่งได้เนาะ
แม่น
ถ้าพึ่งข้าวแล้วนึ่งดอกขาต้องสีอ้วนๆ
อันนั้นน่ะเขาใหญ่ เขาก่ำเขาดำ
เห็นห้อยเพิ่นเขี่ยอยู่นะ
มีเบิด มันคนเขียวขนาด
เราต้องสำรวจเบิ่ง มาลุ้นนำกัน โอเคสติ๊กสิมานซ้ำใดมือนี้ กวักมือไวๆ
เออเจอนี่ดิ
ที่ไหน
นี่ดินี่ดิ
ว้าว
บานแล้ว
นี่เด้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 อืม
เด้
นี่แน่พอดีแซ่บ
บ่น้อยบ่ใหญ่จนเกินไป อืมสองดอก เป็นสามดอก
<laughs> ไปตามได้แล้ว มีกำลังใจแล้ว มีกำลังใจหาแล้ว
เขี่ยนี่นอกน้อยเพิ่นก็ บ่เขี่ยใบไม้มันหนาบ่เจอเด้อบ่ได้กินเด้อพี่น้อง
<laughs> ไม่ใครจะซิดไข่ไม่รู้ตั้งไว้อยู่ฮะ
บ้านสติ๊กนี่ฮัน
ยิ้มก่อนเด้อ
มาหาเฮ็ดนี่สิแบกบัดนี้มาทุกคน
<laughs> เฮาบอกเฮาแบกมาได้เฮามาหาข้างหน้าได้เพื่อนเอาป้าไว้ให้ดอก
บ่หมานก็ทิ่มเลยบ่ ไม้กายสิทธิ์
นี่ลองเราอ้อมเบิ่งทางนี้ ขา
สติ๊กเขี่ยเมื่อกี้นี่ดี
อืม
เห็ดเผึ่งลิ้นหมาเด้อจ้ะนี่เห็ดเผึ่งขม นี่แต่มันออกตามป่ามันคือเห็ดผึ่งลิ้นหมา มีรสชาติขม ฮอด บานเพอเวอร์ใส่แบบนี้เลยบ่จ้า
ดอกปักใหญ่
สองดอกเด้อ
ละ ว้าวดอกน้อยดิ สวย
ดีพี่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 
แซ่บแล้ว อีกหนึ่งดอก
สองแล้ว
ใส่ใบไม้เนาะ โอ้
แม่มันเท่าแล้ว
ได้อะ
บ่เอาอุ้ยเท่าแล้ว ได้ทำเสื้อ มาพี่มาพี่
รอบ
มาพี่เธอจะเห็นแล้ว เนี่ย อยากบอกเห็น
อืมไหนแบบนี้
โอ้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 เป็นหมูเลยบอก เดี๋ยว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 พี่ นี่นี่นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้สิบสอง
เหมือนขนมปังเลย
ขนมปังว่ะ พึ่งข้าวอ่ะเอาดอกพี่ก่อน อุ้ยสวยมาก
นี่แบบนี้เลยสวย
แซ่บแบบนี้ น่ะ นี่ฮะ
ปาด เจอแบบนี้แล้ว สะใจเอาซอน อืม
คับกระโมงได้มือเลย
ขับมองเลย
บ่ได้ถือถือแบบนี้เลยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันสบายเด้ดิ
มันสบาย
มันสบาย
มันแต่ข้อเสียมันถ้ากิ่งไม้หลายๆมันสิติดเด้
<laughs> ทิ
<laughs> มันเอาลบเอาหลีกไว้ได้ต้องหันไปหันมาแบบนี้
อุ้มเอา มาแล้วมาแล้ว
ดอกสวยมากดิ อุ้ย
ตุ้มมุนี่
นะ
เห็ดผึ้งไข่แม่นบ่มี ได้แม่น
ดอกขาวๆแบบนี้เนาะ
ดาวขาวๆแล้วนี่
บอกให้พึ่งไข่กับเห็ดพึ่งเข่าใหญ่แล้วบอกเคนเอ้ยนี่
ใช่ ขาอ้วนๆแบบนี้ ดี
เห็ดพึ่งเข่าบอกเคน
ขนาดเลย
ดิ
ดอกมุอยู่มันเป็นเชื่อน้อยๆอยู่ อ้าแต่เป็นดอกใหญ่เลย
มันบานเลย
นั่นน่ะ
ถึงขมจ้า ดิ
สามดอก โอ้โหพอได้หายเลย
นอนคนเขี่ยขึ้นเนาะ
นี่จ้ะ
เขี่ยแบบนี้มันก็จะได้ขนาด
ให้เพื่อน ให้เพื่อนเขี่ย เขี่ยให้เพื่อนขมนี่บอก น่ะ
คนนี่แหละ
<laughs>
เห็นขายในตลาดอยู่เด้
นี่เห็นดอกนึงเลยนี่ นี่ ดอกน้อยเลยนี่ นี่หอยเพื่อนเขี่ย
เฮ้ย
นี่
โอ้ ผม ผงหมา ซื้อเฮ็ดเด้อจ้ะ เดี๋ยว อืม ตื่มกัน
ตื่นกัน
ผมหวานก็เอาเบิดว่าจะกินได้
<laughs> แอบอยู่นี่โอ
จ้าเอ้ ต้นขม
นะ
ตัวนี้ ผึ้งขม
ดอกตะมุตะมิอยู่
เอาไว้ หนึ่งดอก ให้ให้คุณใหญ่สะกอด น้อยแหงก็จักสิกินอย่างมันเนาะ เว้นไว้ก็ได้ก็เว้น มื้ออื่นมันใหญ่หมูมาเราบ่ได้มาหมูก็เก็บ ปันกันกิน
โอ้เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งซาดเด้
มันซาดป๊าดดอกบักใหญ่เลย
ขาแดงๆ
ต้นสองดอกบอกกินมันยังน้อย
อืมนะ ดอกใหญ่เลย
หาหมูเพิ่นดู
มันจะสิบดอกนี่ สังเกตเนี่ยขนาดหัวดำๆเพิ่นยังบ่ทันบานโอ้
โอ้โอ้นี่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 
เริ่มชุบลุบแล้ว นี่นะแต่ที่เปิดใบไม้นี่ ป๊าด
ผึ่งซาดผึ่งซาด อืม
ขนาดเลยงูนี่
ดิ
ดอกสวยๆหาอีกแถวนี้แหละ เสือพระดอกเป็นหมู่เนาะ
แม่นแต่เขาเพิ่งสิออกเป็นหมู่
อ่าโต โอ้ยแท้ อืม
เห็ดผึ่งทามหรือเห็ดผึ่งคามอันนี้ นี่
สาดก็เจอสองดอกนึงเนาะอันบ่เจอเพิ่ม
เจอเพิ่ม
เห็ด
หมู่เพิ่นหั่นแหละสองดอก
เห็ดผึ้งออกหลากหลายอยู่นะ
<laughs>
ขมตาเหลือก
เอามาแต่ใส่ ผงขม
ขมตาเหลือก
อ่าน่ะออกดอกเดียว อีหลีตัวนี้
ป๊าดดอกเลย เท่าระเบาะ ทีเดียวก็ใบไม้เลย ยังได้ล่ะ ดอกบักใหญ่ นะ เห็ด เห็ดผึ้งสีน้ำตาลนี่
ผม
เห็ดผึ้งขาลายบ่
ใส่เบิ้ง
ไม่เห็ดผึ้งอย่างขาก็เป็นแบบนี้ ผึ้งหวานนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยวเด้อมันเถ่าแหง
<laughs> บางว่า
พิจารณามันก่อนมัน
พิจารณาดอกบ้าเกิดสีเดียวกับใบไม้เลย
เออผึ่ง
<laughs>
เถ่าแล้วแต่ว่า
เท่าแล้ว ดอกอ่อนๆพอดีครับ
เถ่าเลยได้บ่เอาเด้อเถ่าเลย
พอดีแซ่บแน่
เอาไว้
เป็นเชื้อ
ไปเชื่อซะ
สีเดียวกับใบไม้เลยดอกนี้ โอ้เห็ดผึ้งขม ไปเติมกัน เอาไปเติมกันผู้สาวติ๊กเขียอยู่ทางพูน แยกกันหา กำลังว่าจะเดินไปหาสาวติ๊กเอาดอกนี้ไปให้เจอลัดหน้าลัดตาเลย เห็ดผึ้งข้าวคุณน่ะ ดอกบักใหญ่ ข้าวทั้งขมมันนี่ เห็นดิสติ๊กอยู่ข้างหน้าพูน ไปเดินหาสติ๊กเผื่อเจออีก ดอกแดงแดง เห็นไหมโอ้ยเห็ดดินก็เริ่มออก
ดอกที่สองเลยนี่สติ๊กก่อนหน้าก็ได้ดอกนึงได้นี่ดิ โอ้โอ้ นี่
สองดอก
เห็ดโกแดงเขาออกยังน้อ
<laughs> ต้องลุ้น ดอกเห็ดไปเจอผักติ้วก็เก็บผักติ้วไปนำของคู่กัน เก็บโลดได้เก่งแล้วแหละ
เจอน้ำหลายๆเอา
นั่นเลยครับ <laughs> ป่านี่ก็คน หาหลายคักขนาดเลยป่าที่เรามาหาดอกกระเจียวถ้าพี่น้องจำได้ฮะ
นี่ดิ ดอกกระเจียว
นี่แหละ ป่าตัวนี้แหละ คนเขี่ยนี่ดอกกระเจียวเห็นแวบๆ
โอ้ยคนเขี่ยขนาด แสดงว่ามันออกแหละแต่เรามาบ่ทันหมู่
เก็บผักพร้อมดูดิ
อืม
เก็บนี่ก็ได้ ได้เก่งแล้วเก็บผักไปซะก่อนบาดเราไปดอนใหม่บ่มีฮะสิหายะ
แม่น
ผ่านเราเก็บไปนำโลด
ถามว่าอยู่บ้านเขามีไหมมี
มี
แต่ว่าเก็บอันนป่าไปอีกนี่
นี่
พอแกงเลยเด้อนี่เด้อว่าไป
โอ้ ธรรมดาได้นี่ ดอกงามๆทั้งนั้นเลย
กระต่าหรือกระมงนี่มันใหญ่
ใหญ่
ไป
ก้นมันลึกพร้อม
ไปเลาะอีกเผื่อได้อีก
เข้ามายังพันได้ หาเลยเห็นร่องรอยเลย หาไม่เป็นเลยแบบ
ป่าปิ้น
<laughs> ทุกระเบียดนิ้วเลยเฮ็ดเอาวะ
หอย มันเขี่ยขนาดได้แล้วมันเขี่ยขนาด
ที่ได้ฮะแหละ
อืม ไม่ต้องกุ้งมันหนาจ้ะบ่เขี่ยบ่เจอมัน
ใช่มันมีต้นเพกอีก
เออหอยเขี่ยนี่คือแม่นหมดไปทางผู
แม่นหมดเลยแหละกระเวิงนี่ฮะ
โอ้ยคนเขี่ยไม่ท้อมันจะมาวิ่งกันเลย
<laughs>
โอ้ยหอยเขี่ย
บางทีก็สาวติ๊กกระท้อแล้ว
นี่ไง โอ้ที่ชอบเห็นหมูเขี่ยอยู่นี่มันก็ไปโตมันคือเลย จะไปเขี่ยทางไหนมันเป็นจุดเป็นมุมของมันอยู่ที่มันออกค่ะ
ใช่มันไม่ได้ออกทั่วได้
แม่น คนคนที่หูจักเท่านั้นว่าเออเฮ็ดผึ่งออกมุมนั่นมุมนี่คือบอกเกณฑ์สติ๊กนี่เขากระตุงดิ่งมาเลยแต่เขาบ่ทันเพิ่น
ไปหาจุด
แต่ให้ออกทั้งป่าบ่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 ออกออกเป็นจุดๆ
เป็นจุดๆเป็นดอนเป็นมุม
เอาสำนี้ก็กินสำนี้ไปพาพี่น้องมือแกงเฮาก็ได้
ไปได้เก่งแล้ว
กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยจ้าสติ๊กกับล่างเฮ็ดเอามาแกงแล้วก็ไปเอาเห็ดละโงกที่น้องอิ๋วฝากมาพร้อมน้องอันดาเอามาแกงรวมกันจ้ะ เอาแต่เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งต้มสติ๊กสีต้มไว้ทีหลังนี่
ตัวแซ่บๆก่อนตัวเนาะ
เห็ดผึ้งเข้า คนเห็ดละโงก อ่ะมาใส่ผักติ้วแบบนี้ นี่ผักติ้วใส่ผักอีตู่ น้ำพอเจาะ ตอนแรกก็ใส่น้ำหลายแล้วจ้ะสติ๊กแกงแบบแกงนานๆนะพี่น้อง จนน้ำบกหมดแล้ว พอดีไว้สดสำนีเนาะบอกกินเนาะ
นี่ไปที่เจาะ
พอดีเอาเจาะ สิบนัวใส่น้ำหลาย เราให้ ผักอีตูกับผักติ้วสลดจักหน่อยกะชิมรสตามใจชอบจ้ะพี่เห็ดผึ่งขมเฮาเดี๋ยวสติ๊ก ยกหม้อนี้ลงแล้วค่อยต้มไว้
นี่
อยากกินของหวานๆหน้ามือนี่ขมก็ส่วนอีกเมนูนึง
สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องคุณนะ
อืม ดอกน่ากินมากนี่ อันนี้เห็ดละงู
<laughs>
แต่น้องอิ๋วลวกเอาบ่ได้ต้มมันก็เลยเป็นสีเละๆพี่น้อง ก็เลยบอกลูกว่าเธอหน่าต้มเอาต้มให้มันสุกไปเลยเนาะ
ใช่
เฮาลวกแล้วเฮาเอามาฟิตมันมันสีมันบ่งามจ้ะนั่นดิแต่ก็บ่เป็นหยังกินได้คือเก่า
มันสวย ลวกพอดีทะลุไฟเฉยๆเนาะ
แม่นเอาเอาให้สุกเลยแบบนี้ค่ะมันจังสีบ่เละ
กึบๆเลยแถวพึ่งนี่ฮะ แค่ ติ๊ก ชิมก่อน ไปหาเห็ดแต่เช้า
อืม
กลับมาแกงได้ถ้วยนึง
อืม แซ่บอีหลี ยำกึบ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  เฮ็ดผึ่งเข่าให้เนาะ
เห็ดผึ้งขมเลยตั้งหาก ตัวเซฟซะก่อน
เฮ็ดมันสิมื่นหรือมันสิเล่น อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
กินเลยค่อยพาไปตลาดอีกด้วยหนึ่งมื้อนี้
วันที่สิบหก
ตลาดนัดวันที่สิบหกกลางเดือน
จะไปหาซื้อต้นหมากนาวมาปลูก
<laughs>
มาบอกเคยกินข้าวแล้วลาพี่น้องไปตลาดเฮากัน
ครับผมเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ